หัวข้อ 6.7 ความสัมพันธ์ระหว่างอินทิกรัลตามพื้นผิวกับ อินทิกรัลตามเส้น หน้าแรกนี่มาอ่านหนังสือกันนิดนึงนะหัวข้อนี้จะกล่าวถึงความสัมพันธ์ของอินทิกรัลตามพื้นผิวนะ กับ อินทิกรัลตามเส้นโค้งเรียบปิดนะ มีพื้นผิว นะ แล้วก็มีขอบเป็นเส้นโค้งนะ ความรู้ในบทที่ 6 อินทิกรัลตามพื้นผิว S ความรู้ในบทที่ 5 อินทิกรัลตามเส้นโค้ง C นะสองอันนี้มีความเกี่ยวข้องกัน นะรูปที่ 6.7.1 S เป็นพื้นผิวทรงกลมนะ Z มากกว่า 0 ก็หมายถึงว่าเหนือระนาบเอาครึ่งทรงกลมนะ ขอบของพื้นผิว S คือเส้นโค้ง C วงกลมรัศมี 1 บนพื้นนะก็ต้องใช้ความรู้บทที่ 5 cos เซตา sin เซตาพิกัดตัวที่ 3 เป็น0นะวงกลม 1 รอบก็0ถึง2พาย เพราะฉะนั้นอินทิกรัลตามผิว S ของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ f ใหญ่ กับอินทิกรัล ตามเส้นบนเส้นโค้ง C ซึ่งเป็นขอบของพื้นผิว S มีความสัมพันธ์กันรูปที่ 6.7.2 S เป็นพื้นผิวพาราโบลอยด์เนี่ย ก็หงายนะจุดยอดอยู่ที่นี่ นะ ขอบด้านบนอยู่ที่ระนาบ z เท่ากับ 4 อันนี้คือพื้นผิว ขอบของพื้นผิว S คือเส้นโค้ง C นะตัวนี้คือขอบของพื้นผิวขอบของเส้นโค้ง C นะตรงนี้แก้ไขตัวเลขนิดนึงนะ มันอยู่ที่ระนาบ z เท่ากับ 4 ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเลข 4 ขอบของเส้นโค้ง C เป็นวงรีนะวงรีก็ใช้สมการ x คือ cos เซตา y คือ2 sin เซตา อยู่บนระนาบ z เท่ากับ4นะตัวนี้เป็นเลข 4มันก็มีพื้นผิว S นะขอบของเส้นโค้ง C รูปที่ 6.7.3 นะ S เป็นพื้นผิวกรวย นะ Z อยู่ในช่วง0ถึง4นะ ขอบนี้นะอยู่บนระนาบ Z เท่ากับ4บนระนาบ Z กับ4ก็เป็นวงกลม รัศมี4นะเพราะฉะนั้นขอบเป็นวงกลมนะสมการวงกลมก็4 cos 4 sin นะตัวเลขนะพิกัดนี้แก้ไขนิดหนึ่ง มันอยู่บนระนาบ z เท่ากับ4ตัวนี้เป็นเลข4เพราะในนะภาพนี้เนี่ยก็ได้ว่ามีพื้นผิว S นะเป็นรูปกรวยนะ ผิวเป็นผิวของกรวยนะขอบของมันเป็นวงกลม นะ อินทิกรัลตามเส้นโค้ง C กับอินทิกรัลตามพื้นผิว S ของฟังก์ชัน f ใหญ่ มีความเกี่ยวข้องกัน 6.7.1 ทฤษฎีบทของสโต๊ก นะทฤษฎีบทของสโต๊กนั้นนะถ้ากำหนดเป็นทฤษฎีก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ T เป็นสับเซตของ ระนาบ UV นะ จาก T ส่งมานะได้เป็นพื้นผิว S แกมมาคือนะ ฟังก์ชันที่ส่งจากนะ T ไปที่ x y z นะแกมมาก็จะได้เป็นขอบของพื้นผิว S ถ้า S เป็นพื้นผิวนะ C คือเส้นโค้งที่เป็นขอบ PQR เป็นฟังก์ชันค่าจริงนะ มันเดี๋ยวเราก็จะให้ F ใหญ่ นะเป็น P Q R สัญลักษณ์ตัวนี้นะเรียนมาจากบทที่ 5 อินทิกรัลบนเส้นโค้งปิดซึ่งเป็นขอบของพื้นผิว S P dx Q dy บวก R dz นะ ถ้าตัวนี้อินทิเกรตยากนะ เราจะไปคำนวณตัวที่อินทิเกรตง่ายกว่าก็คืออินทิเกรตที่พื้นผิวนะ curl r by curl y ลบ curl q by curl x dy z curl p by curl z ลบ curl r by curl x dzx พจน์ที่ 3 ก็เป็น curl q by curl x ลบ curl p by curl y dxy นะ เพราะหลักคิดก็คือถ้าตัวนี้ คิดเลขยาก จะไปทำงานตัวนี้ซึ่งคิดเลขง่ายกว่า หรือในทางกลับกันถ้าเราพบโครงสร้างว่า ตัวนี้คิดเลขยาก เราก็ไปทำงานในส่วนที่ง่ายกว่า อินทิกรัลบนเส้นโค้งปิด C นะก็ทำในทิศทางทวนเข็ม นะ F ใหญ่ให้เป็น PQR นะแล้วก็เวกเตอร์ normal นะของพื้นผิว สูตรนะอาจจะเขียนโดยย่อนะเพราะโครงสร้างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราใช้ความรู้ของหัวข้อนะ curl ของฟังก์ชันนะอินทิกรัล บนเส้นโค้งปิด C เท่ากับอินทิกรัลบนพื้นผิว S curl ของ f dot กับเวกเตอร์ n นะอินทิเกรตตามผิว นะเพราะหลักคิดก็คือมีพื้นผิว S มีขอบ แล้วก็ฟังก์ชัน f ใหญ่คือ PQR นะอินทิกรัลตามขอบกับอินทิกรัลตามพื้นผิวมีความสัมพันธ์กัน ตัวอย่าง 6.7.1 นะ อินทิกรัลตามพื้นผิว S นะ curl ของฟังก์ชัน f ใหญ่ n นะ f x y z คือ y z x นะ กำหนดพื้นผิว S ละเนี่ย เป็นส่วนของพาราโบลอยด์ ให้ n เป็นเวกเตอร์แนวฉากนะแล้วก็ตอนนี้เป็นนะตัวอย่างเป็นตำราเรียนก็ทำโดยใช้ทฤษฎีบทสโต๊กนะหรือไม่ใช้เปรียบเทียบพื้นผิว S นะ สมการในเทอมของ UV นะ x คือ u y คือ v z ก็เป็น1ลบ u กำลัง2ลบ v กำลัง2ก็เป็นพจน์นี้ บริเวณ t นะจุดต่างๆภายในวงกลมรัศมี1นะ ตรงนี้แก้เครื่องหมายหน่อยนะเป็นบวก อินทิกรัลตามพื้นผิวเนี่ยก็ต้องหา curl r by curl u curl r by curl v หา cross product นะตรงนี้คิดเลขเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะไม่ได้แสดงละเอียดการคำนวณละ นะ เลือกเวกเตอร์ n มีทิศทางเดียวกันกับตัวนี้นะ ก็ n หารด้วยขนาดของ normal vector นะ อินทิกรัลตามผิวนะ curl f ใหญ่ n ds เท่ากับนะ อินทิเกรตบนเส้นโค้งปิด C นะอินทิกรัลบนเส้นโค้งปิด C f ใหญ่ dot d alpha นะก็หมายถึงว่า อินทิเกรตตามขอบของ พื้นผิว S นะอินทิเกรตบนเส้นโค้งปิด C ตัวนี้เป็นนะตำราเรียนนะก็เขียนละเอียดนิดหนึ่งแต่ความหมายแท้จริงก็คือ ขอบของมันเป็นวงกลม บนพื้น วงกลมรัศมี 1 หน่วยบนพื้นนะ cos t sin t พิกัดที่ 3 เป็น 0 ฟังก์ชัน f ใหญ่ f ที่จุดบนขอบ y ก็คือ sin z เป็น 0 x คือ cos t มาจากสมการของขอบมันทำงานจริงก็หาสมการเส้นโค้งที่ขอบเลย อินทิกรัลบนเส้นโค้งปิดที่ขอบ อินทิเกรตเทียบกับตัวแปรเวลาและอันนี้ใช้ความรู้อินทิกรัลบนเส้นโค้งปิดปกตินะ ค่าฟังก์ชันที่ขอบของเส้นโค้ง dot กับนะอนุพันธ์แอลฟา ช่วงเวลาเปลี่ยนจาก 0 ถึงพาย นะ อันนี้ค่าฟังก์ชันนะ f ใหญ่ diff cos ได้ลบ sin diff sin ได้ cos อันนี้มาจากสมการเส้นโค้ง c นะ dot กันแล้วนะได้ sin กำลังสองนะ sin กำลังสองก็ลดทอนมุม นะเพราะฉะนั้นอินทิเกรตออกมาได้เป็นลบพาย อันนี้อินทิเกรตตรงจากเส้นโค้งปิด C ใช้ความรู้บทที่ 5
ต่อไปเราจะอินทิเกรตโดยตรงนะ ไม่ใช้ ทฤษฎีบทของสโต๊กมาช่วย นะนั่นคือหาค่าอันนี้โดยตรงเลย มันก็ต้องเริ่มต้นหา curl ของฟังก์ชัน f แถวที่ 1 ijk อนุพันธ์ย่อย diff เทียบกับ x เทียบกับ y เทียบกับ z นะ แล้วก็ฟังก์ชัน f ใหญ่ นะจริงๆก็คูณทะแยงหรือกระจายตามแถวนะ ตอนนี้คิดเลขเร็วขึ้นนิดหนึ่ง อินทิกรัลบนพื้นผิว S นะ เปลี่ยนเป็นนะอินทิกรัลบนบริเวณ T du dv n นะก็แทนด้วยเวกเตอร์ n เล็กที่จุด uv curl f หาไว้ละนะ normal vector หาไว้ละ dot กันนะก็เหลือเป็นลบ 2u ลบ 2v ลบ1โดเมนอินทิเกรตเนี่ยเป็นวงกลมนะรัศมี 1 เพราะฉะนั้นหาค่าตัวนี้นะ เปลี่ยนเป็นพิกัดเชิงขั้วเลยนะตอนนี้เป็นตำราเรียนก็เลยเขียนให้เห็นชัดเจนนะ เปลี่ยนเป็นพิกัดเชิงขั้ว นะ r มีค่าระหว่าง 0 กับ 1 มุม 1 รอบ 0 ถึง 2 พายนะ ทำงานจริงก็เปลี่ยนได้เลย du dv เปลี่ยนเป็น r dr d theta u เท่ากับ r cos v เท่ากับ r sin แทนค่าเลยนะ ครั้งแรกก็อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร r นะแทนค่า r ตั้งแต่ 0 ถึง 1 อย่าลืมไปฝึกอินทิเกรตกันนะ ต่อไปอินทิเกรตเทียบกับมุมเซตานะคำตอบต้องเท่ากันนะทั้ง 2 วิธีคำตอบต้องเท่ากัน
หมายเหตุนะเขาบอกว่าการหาอินทิกรัลตามพื้นผิว S นะ เมื่อ S เป็นพื้นผิวเปิด 2 หน้าที่มีขอบเป็นเส้นโค้งเรียบปิด นอกจากจะทำโดยการหาอินทิกรัลตามเส้นแล้ว ยังอาจทำได้โดยวิธีหนึ่งคือหาอินทิกรัลตามพื้นผิว S1 นะที่มีขอบร่วมกันนะนึกถึงอย่างนี้นะ เส้นโค้งเรียบปิดที่เป็นขอบของ S นะ กำหนดฟังก์ชัน R1 ก็คือเลือกอีกสูตรหนึ่งนะ ให้มีเวกเตอร์แนวฉากนะ มีทิศทางเดียวกัน นะ เอาผลใช้งานนะหมายถึงว่า ถ้าอินทิเกรตบนพื้นผิว S1 ง่ายก็ทำไปเลยนะถ้ามันยากก็ไปเลือกพื้นผิว S1 อีกตัวหนึ่งซึ่งงานง่ายกว่า ในตัวอย่าง 6.7.1 นะ S1 เป็นพื้นผิวเรียบบนระนาบ Z เป็น0นี่คือคิดบนพื้น พอบนพื้นก็กลายเป็นวงกลม รัศมี 1 บนพื้น x y นะ เพราะฉะนั้นบนพื้นนะ พื้นผิวระนาบ S1 กับ ขอบของผิวพาราโบลอยด์ S เป็นขอบเดียวกัน S1 นะ เป็นวงกลมบนพื้น u กำลัง2บวก v กำลัง2น้อยกว่าเท่ากับ1เราก็สามารถหา curl r1 by curl u curl r1 by curl v ได้เวกเตอร์แนวฉากจาก r1 เหมือนกัน นะตกลงเรามีวิธีคิดขอบนะจากขอบวงกลมบนพื้นก็ได้ขอบของพาราโบลอยด์ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้านะใช้ทฤษฎีบทสโต๊กนะบอกว่าอินทิเกรตบนพื้นผิว S1 กับอินทิเกรตบนพื้นผิว S ต้องมีค่าเท่ากันเพราะว่ามันมีขอบเดียวกันนะ แต่เนื่องจากนะอินทิเกรตบนพื้นผิว S1 สูตรมันง่ายกว่า นะพอสูตรง่ายกว่าการ dot กันเห็นไหมไม่มีพจน์ของตรีโกณเลย ออกมาเป็น-1ค่าอินทิกรัลเท่ากัน หมายเหตุนี้ใช้บ่อยนะฟังก์ชันค่าคงตัวอินทิเกรตฟังก์ชันค่าคงตัวก็คือพื้นที่ของ t สรุปตัวอย่างนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะโจทย์จริงคือตัวนี้นะอินทิเกรต บนพื้นผิว S curl f ใหญ่ dot n เนี่ย วิธีแรกก็คือคิดบนขอบของพาราโบลอยด์เลยนะแล้วก็เอาสมการขอบพาราโบลอยด์มาใช้งานจะใช้ทฤษฎีบทสโต๊กหรือไม่ใช้ก็ตามนะแต่พอเราบอกว่าพื้นผิวพาราโบลอยด์ด้านบน กับพื้นผิววงกลมด้านล่างมันมีขอบร่วมกัน นะ เพราะฉะนั้นนะไปอินทิเกรตบนพื้นผิว วงกลมบนพื้นมันง่ายกว่าก็เลยใช้วิธี อินทิเกรตบนพื้นผิวบนพื้น นะสรุปของตัวอย่าง 6.7.1 เป็นแบบนี้ตัวอย่าง 6.7.2 นะ ให้หาค่าอินทิกรัลตัวนี้นะ curl f n ฟังก์ชัน f ใหญ่คือนะ yzx นะ พื้นผิวครึ่งทรงกลม นะ n เป็นเวกเตอร์แนวฉากหน่วยของ s นะเลือกให้ k แล้วเป็นบวก แบบที่1นะใช้ทฤษฎีบทของสโต๊ก อินทิกรัลตามเส้นขอบ f ใหญ่ dot d alpha เนี่ย ก็เหมือนกับ dr ตอนที่เราเรียนในบทที่ 5 แต่ว่าตอนนี้ r มาใช้เป็นสมการพื้นผิว ตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น d alpha สมการพื้นผิวครึ่งทรงกลม อันนี้มันบวก square root ก็เหนือระนาบนะ โดเมนนะ ภายในวงกลมรัศมี 2 ขอบนะดูขอบของมันก็คือ วงกลมรัศมี 2 ก็2 cos 2 ไซน์เลือกให้ทิศทางทวนเข็ม เส้นโค้ง C ที่ขอบนะ2 cos 2 sin ตอนสอบก็เขียนได้เลยนะ เลือกให้ทิศทางทวนเข็ม อินทิกรัลตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของอินทิกรัลตามเส้น ตัวแปรเวลาครบ 1 รอบก็ 0 ถึง 2 พาย f ที่จุด alpha t y z x diff cos ได้ลบ sin diff sin ได้ cos จับ dot กันแล้ว dot กันแล้วได้ลบ4 sin กำลัง2อินทิเกรตแล้วได้ลบ4พาย แบบที่2นะแบบที่ 2 เราไปเลือกผิว S1 ซึ่งอยู่บนพื้น บนพื้นของมันน่ะเป็นวงกลมรัศมี2นะพอเป็นวงกลมรัศมี 2 สูตรมันง่ายนะ UV ตรงไปตรงมาไม่ได้ใช้ตรีโกณนะ diff R1 เทียบกับ U ก็ง่ายลง diff R1 เทียบกับ V ก็ง่ายลงนะ จับมันมา cross product กันนะนึกง่ายๆนะนี่คือเวกเตอร์ i cross product กับเวกเตอร์ j ก็ได้เป็นเวกเตอร์ k เห็นไหมเป็นเวกเตอร์หน่วยได้ง่ายนะ เลือกทิศทางนะให้มีทิศทางเดียวกันกับ n นะเพราะฉะนั้นโดยใช้ทฤษฎีบทสโต๊กนะ ผิวนี้คือครึ่งทรงกลม ผิวนี้คือวงกลมบนพื้นนะเท่ากับนี่จริงๆก็คือผ่านทางเส้นโค้ง C ซึ่งเป็นขอบของผิวทั้งสองมันใช้ขอบร่วมกัน อินทิกรัลบนพื้นผิว S เฉยๆกับอินทิกรัลบนพื้นผิว S1 จึงมีค่าเท่ากัน ตัวนี้หลักคิดคืออินทิเกรตยากมาทำงานในส่วนที่ง่ายกว่าใช้แนวคิดอย่างนี้ สองตัวนี้ dot กัน ได้เป็นลบ1ค่าคงตัวอินทิเกรตค่าคงตัวก็คือค่าคงตัวคูณพื้นที่ t นะแต่ t เป็นวงกลมรัศมี2นะ ก็พาย r กำลัง2นะแต่นี้มันลบนะก็เป็นลบ4พาย นะ เพราะฉะนั้นเน้นว่าตัวนี้คิดเลขยากใช้ขอบร่วมกันคิดเลขตัวนี้ง่ายกว่า คำตอบเท่ากัน ตัวอย่าง 6.7.3 นะ ให้ใช้ทฤษฎีบทของสโต๊กหาค่าอินทิกรัลตามเส้นนะ ตัวนี้เขาบอกคิดเลขยาก นะหลักคิด เราก็มาดูว่าเส้นโค้ง C เป็นรอยตัดระหว่างทรงกระบอก นะ กับระนาบ y เท่ากับ z นะเส้นโค้ง C นะเป็นขอบของพื้นผิวด้านนี้เป็นทรงกระบอก พื้นเป็นวงกลมนะ F ใหญ่ x y z ตัวนี้มาจากไหนนะ F1 F2 F3 ย้อนกลับไปดูโจทย์นิดหนึ่งนะ นี่ไงตัวคูณของ dx ก็คือ p ตัวคูณของ dy ก็คือ q ตัวคูณของ dz ก็คือ r นะ พัน f ใหญ่ตัวนี้ก็มาจาก pqr นะ ทฤษฎีบทของสโต๊กบอกว่าอินทิเกรตที่ขอบ นะเท่ากับอินทิเกรตที่พื้นผิวของ curl f n พื้นผิว S นะมีส่วนของระนาบ กับทรงกระบอก นะ C นะเป็นขอบของพื้นผิว S เดี๋ยวเราจะใช้ทฤษฎีบทสโต๊กก็คือ คำนวณค่าอินทิกรัลตัวนี้ นะพอจะคำนวณค่าอินทิกรัลตัวนี้นะ หา curl f ก่อน ijk สัญลักษณ์อนุพันธ์แล้วก็ p q r นะตัวอย่างนี้ขอคิดเลขเร็วขึ้นนะ จริงๆต้องคูณทะแยงกระจายสูตรเยอะเลยนะ ได้ curl ฟังก์ชัน f ละ พื้นผิว S นะกำหนดสูตรแล้วนะ uv แล้วก็ v นะ มาจากคำว่าระนาบ y เท่ากับ z นะ t อยู่ภายใน ทรงกระบอก curl r by curl u ตัวนี้ diff เทียบกับ u 100 curl r by curl v diff เทียบกับ v ก็ 0 1 1 สองตัวนี้มาทำ cross product กันนะ ตัวอย่างนี้คิดเลขเร็วนะ ได้เวกเตอร์ n ละ อินทิกรัลบน S นะ curl f dot n นะ curl f dot vector n นะ ทดเลขเพิ่มเติมด้วยนะ dot ได้ตัวนี้ละ โครงสร้างนี้นะ t นะมันเป็นวงกลมนะใช้พิกัดเชิงขั้ว ตัวนี้ก็กลายเป็น r กำลังสอง นะ du dv ก็เป็น dr d theta เบ็ดเสร็จก็เป็น r กำลัง3 dr d theta นะ มุมนะ ตามภาพเมื่อกี้เนี่ยใช้มุมแค่ครึ่งหนึ่งคือ 0 ถึงพาย r นะ เปลี่ยนจาก 0 ถึง 2 นะอินทิเกรตออกมาแล้วได้3พายส่วน 2 ต่อไปเราดูว่าอินทิกรัลตามเส้นในทิศทางใดนะ วงกลมนี้นะ มาจากสมการทรงกระบอกนะ สมการที่ 1 แทนเส้นโค้งปิดนะเป็นสมการวงกลมบนพื้น x y นะ เพราะขอบของมันก็เป็นนะสมการ วงกลมนะแต่ว่าไม่ใช่วงกลมจุดศูนย์กลาง0 0นะ ขอบเส้นโค้ง C นะ cos t 1บวก sin ส่งค่ามาที่ x y z ตัวนี้เท่ากันมาจากสมการระนาบ y เท่ากับ z นะ เพราะอินทิกรัลนะบนเส้นโค้ง C นะ อินทิเกรตบนเส้นโค้งปิดตัวนี้นะ ใช้ผลของ อินทิเกรตตามผิวได้3พายส่วน2นะ แต่ถ้าเส้นโค้ง C นะทิศทางตรงข้ามกับก็ทวนเข็มก็ตามเข็มแหละนะต่างกันที่เครื่องหมาย